รถโชว์ inspeed ครั้งที่ 1
รถโชว์ inspeed เล่นใหญ่มาก ขับจากจีน ผ่านลาว ทะลุไทยไปยังมาเลระยะทางกว่าหมื่นกิโล ถ้าเบรกไม่เจ๋งจริง เอาไม่อยู่นะเนี่ย อีเวนต์นี้ทีม inspeed ใช้รถอะไร ใช้เบรกอะไร ไปดูกัน จะเริ่มคันนี้เลย เริ่มมารถพี่มี่ก่อนเลย
ปามี่เหรอพี่
ไม่ใช่เสี่ยวมี่ SU7 คันนี้ทรงสปอร์ตสวยงามมากเลยนะครับ แต่ยังไม่มีขายในบ้านเรานะ แต่คันนี้ผมได้ข่าวมาว่าได้ไป test รถในสนามนิวเบิร์กลิงด้วย ผมว่า performance ต้องไม่ธรรมดาแน่นอน เดี๋ยวเราลองมาชมชุดเบรกกับชุดล้อกันครับ มาเลยครับตากล้อง
SU7 คันนี้นะครับ ใส่ล้อขอบขนาด 21 นะครับ มาพร้อมคาลิปเปอร์หน้ารุ่น TS6 ที่มีสีเหลืองนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับลายจานลายกิ่งไม้ ที่มีขนาด 380 นะครับผม แล้วเราไปชมข้างหลังกันต่อ และในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็ล้อก็มีขนาดขอบ 21 เช่นเดียวกันนะครับ มาพร้อมกับคาลิปเปอร์หลังรุ่น TE4 ที่มีสีเหลือง แล้วก็มีจานลายกิ่งไม้ที่มีขนาด 380 เช่นเดียวกัน
ตากล้องรู้เปล่าว่านี่รถรุ่นอะไร
เอ๊นี่มัน Zeekr 007 หรือเปล่าวะพี่
ไม่ใช่ นี่มัน Zeekr 001 เองอะดูเจมส์บอนด์มากไปแล้ว เดี๋ยวเรามาชมกัน
และ Zeekr คันนี้นะครับใส่ล้อขอบ 22 นะครับ มาพร้อมคาลิปเปอร์หน้ารุ่น CS8 สี silver แล้วก็มาพร้อมกับจานขนาด 405 มิลนะครับผม
เดี๋ยวผมพาไปชมชุดต่อไปต่อ กลิ่นน้ำมันโชยอยู่คันเดียว กับเจ้า Nissan Fairlady 400Z คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งสำนักวิวไซต์ซึ่งเป็นสำนักแต่งจากทางญี่ปุ่นนะครับ จากรูปลักษณ์ภายนอกโดดเด่นด้วยสีส้ม ตัดคาดกับดำซึ่งดูโดดเด่นสะดุดตาเลย เป็นชุดแต่งวิวไซต์นะครับ แล้วก็มาพร้อมล้อขนาดขอบ 20 มาพร้อมกับคาลิปเปอร์หน้ารุ่น CS8 ของทาง INSPEED โดดเด่นด้วยกับสีส้ม และลายจานเป็นลายกิ่งไม้ของทาง INSPEED เลยนะครับ เป็นไงครับ ดูสวยเต็มมาก เดี๋ยวเราไปชมมันด้านหลังต่อครับ ในส่วนด้านหลังนะครับ จะเป็นคาลิปเปอร์รุ่น CS4 ที่มาพร้อมกับจานขนาด 400 เช่นเดียวกัน และลายจานก็เป็นลายกิ่งไม้นะครับ ซึ่งโดดเด่นแน่นอน และนี่นะครับก็คือ 400Z ของทาง INSPEED นะครับ ที่มากับชุด part ของ Wheelside ซึ่งดูสวยและลงตัวมากเลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมคันต่อไปอีก แล้วมาในส่วนของคันนี้นะ หน้าตาแบบนี้ใครชอบก็ชอบเลย ใครเกลียดก็เกลียดเลย ซึ่งเป็นรถ EV ไซส์ยักษ์ใหญ่มาก แล้วเดี๋ยวผมพาไปชมล้อครับ แล้วก็ชุดเบรก มาครับตากล้อง ล้อคันนี้นะครับเป็นแบรนด์ของ INSPEED มีขอบ 20 นะครับ ซึ่งมาพร้อมกับคาลิเปอร์หน้านะครับรุ่น PC10 นะครับซึ่งมีขนาด 10 pot มาพร้อมกับจานคาร์บอนเซรามิกนะครับคันนี้ เป็นไงฮะดูเต็มแล้วครับแต่ว่าล้อจะค่อนข้างลายล้อน่าจะมิดชิดไปหน่อยนะครับซึ่งมองเห็นเบรกได้ยากถ้ายังไงเดี๋ยวตากล้องไป insert ให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อด้านหลังต่อครับ ในส่วนด้านหลังนะครับคาลิเปอร์หลังจะเป็นรุ่น CS4 นะครับมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะครับซึ่งเป็นของเบลเฟ่ แล้วก็มาพร้อมกับจานคาร์บอนเซรามิกเช่นเดียวกันกับข้างหน้านะครับ และนี่เป็นอีเวนต์รถโชว์ครั้งแรกของทีม INSPEED อีเวนต์หน้าจะเป็นแบบไหนติดตามกันได้ที่เพจ INSPEED แล้วเดี๋ยวไปชมภาพ insert สวยๆแล้วเจอกันใหม่ในอีเวนต์หน้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเบรกดีเบรกเนียนเบรกกับ INSPEED
Inside of me, you better watch out if you ignite me. A road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick, and if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more, feed him from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. 'Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. When there's no exit, I'll kill when I'm desperate.